คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า ผมกับพี่ชายนั้นอยู่ในจังหวัดหนึ่งในแถบภาคอีสาน จะเรียกว่าถูกตายายเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กก็ว่าได้ เพราะนานๆจะเจอพ่อกับแม่ที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนผมเรียนอยู่ชั้นประถม และเป็นช่วงปิดเทอมพอดี พ่อกับแม่เลยให้ผมไปเที่ยว แล้วค่อยจะส่งกลับมาตอนใกล้เปิดเทอม ผมกับพี่ชายได้นั่งรถมากับน้าที่เดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านพอดี พอไปถึงเขตจังหวัดภูเก็ต ผมก็ดีใจมาก ตามประสาเด็กๆ และไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนไกลๆแบบนี้เลย แล้วพอไปถึงที่ที่พ่อกับแม่พักอยู่นั้น ก็เป็นห้องแถวติดพื้นดิน หันหน้าใส่กันเป็นสิบสิบห้อง ผมกับพี่มาถึง ก็เจอพ่อกับแม่รอต้อนรับอยู่แล้ว พอขนของลงมา พ่อกับแม่ก็ให้ผมไปอาบน้ำ พอผมเดินผ่านหน้าประตูห้อง ผมก็สะดุดตากับผ้ายัน ที่ติดอยู่ด้านหน้าประตู แต่ก็ไม่ได้ถามพ่อกับแม่แต่อย่างใด ว่ามันคืออะไร และเอาไว้ทำไม ผมก็ไปอาบน้ำในห้องน้ำเพื่อล้างตัวและเตรียมจะนอนพักสักหน่อย พอผมเข้าไปในห้องน้ำ และปิดประตูห้องน้ำเข้ามา ผมกลับรู้สึกว่าขนลุกและบรรยากาศเป็นเย็นๆแปลกๆ แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร รีบอาบแล้วรีบออกมาหาขนมกินตามประสาเด็ก ช่วงแรกๆนั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น พ่อกับแม่ก็พาผมไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ตามทะเลบ้าง ตามห้างบ้าง จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมกับพี่ชายอยู่ห้องกันสองคน เนื่องจากพ่อกับแม่ของผมติดงาน เป็นจังหวะที่พ่อของผมเลิกงานช่วงประมาณเที่ยงคืนพอดี และแม่ของผมกลับบ้านค่ำด้วย เลยให้ผมกับพี่ชายหาอะไรกินไปก่อนในตู้เย็น ผมกับพี่ชายก็หาอะไรกินกัน แล้วมานั่งเล่นเกมตลับพวกมาริโอสมัยก่อน สักพักก็เกิดง่วงนอนขึ้นมา เพราะตามนิสัยเด็กแล้วแค่ทุ่มสองทุ่มก็จะง่วงนอนแล้ว ผมกับพี่ชายก็พากันไปนอน โดยเปิดไฟหน้าบ้านเอาไว้และไฟห้องน้ำ แต่ปิดไฟในห้องนอน พอนอนไปได้สักพัก พี่ชายผมก็หลับ เหลือแค่ผมที่ยังไม่ได้หลับเลย จู่ๆนั้นก็มีเสียงคนมาเคาะประตูห้อง ผมคิดว่าแม่ผมกลับมาแล้ว จึงรีบวิ่งไปเปิดประตู แต่พอเปิดประตูออกมานั้น กลับไม่มีใครเลย ผมพยายามมองไปห้องตรงข้าม และห้องข้างๆ ว่าผมได้ยินผิดห้องหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีใครเลย แต่ละห้องปิดประตูเงียบ ผมจึงปิดประตูเข้ามา แล้วกลับไปนอนต่อ แล้วผมก็ได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่บริเวณด้านหน้าห้องนอนของผม ออกไปทางด้านห้องน้ำที่อยู่หลังห้องนอน ตอนนั้นผมปลุกพี่ชายแล้วถามพี่ชายว่า ได้ยินเสียงคนวิ่งไหม พี่ชายบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย พี่ชายก็บอกผมว่าให้นอนได้แล้ว ไม่มีอะไรหรอก แล้วพี่ชายก็นอนต่อ พอผมนอนไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรหล่นดังตุบ แถวหน้าห้องน้ำอีกครั้ง รอบนี้ผมนึกว่ามีข้าวของหล่นจากชั้นแน่ๆ เลยเดินออกมาเปิดไฟในตัวบ้านรอบบ้าน แล้วเดินไปดูที่ห้องน้ำ ปรากฏว่าไม่เจออะไรหล่นเลย ผมเลยเดินกลับมานอนต่อ พอนอนลงไปได้สักพัก ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงคนเดินอยู่หน้าห้องอีกครั้ง จู่ๆผมก็เห็นคนยืนอยู่ข้างตัวผม ตรงที่ผมนอน แล้วร่างนั้นได้ยื่นหน้ามาจ่อหน้าผม แบบระยะห่างแค่คืบเดียว เป็นใบหน้าชายวัยกลางคน ผมเกิดอาการผวา ร้องลั่นห้องขึ้นมา จนได้สติ เพราะพี่ชายของผมเขย่าตัว พี่ชายก็ถามว่า เป็นอะไร ฝันอะไรหรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นผมยังงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะผมว่าผมไม่ได้ฝัน เพราะยังไม่ได้หลับ แต่ตอนผวาร้องลั่นนั้น จนถึงตอนได้สติ กลับเหมือนผมหลับแล้วฝันไป ผมยังไม่ได้หาคำตอบใดในเรื่องนี้ ผมก็นอนต่อกับพี่ชาย แล้วผมเหลือบไปเห็นปฏิทินว่าเป็นวันพระใหญ่ พ่อกับแม่บอกให้สวดมนต์ก่อนพากันนอนด้วย ผมลืมไปเลย อีกอย่าง ผมก็สวดได้แค่บทที่เขาสวดกันสั้นๆ ตอนเคารพธงชาติ เลยพนมมือขึ้น บอกพี่ชายว่าจะสวดมนต์นะ พี่ชายผมก็บอกว่า รีบสวดและก็รีบนอน เดี๋ยวพ่อกับแม่กลับมาจะโดนว่าว่าดึกดื่นไม่พากันหลับกันนอน พอผมเริ่มสวดมนต์ไปสักพัก ก็ได้ยินเสียงของหล่นดังตุบอีกครั้ง รอบนี้ผมหันไปหาพี่ชาย แล้วถามว่าได้ยินเสียงอะไรไหม พี่ชายของผมก็พูดขึ้นว่า อะไรหล่นวะ แต่ยังไม่ทันจะได้ออกไปดู พี่ชายกับผมก็ได้ยินเสียงคนพูดคุยกันอยู่ข้างนอกห้องนอน เป็นคล้ายๆเหมือนเสียงคนทะเลาะกัน สักพัก ผมก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ ดังมาจากแถวหน้าห้องน้ำ ตอนนี้ผมกับพี่ชายรู้สึกกลัวกันมาก นั่งตัวชิดกันกอดเข่าอยู่ ได้แต่มองหน้ากันไปมา แล้วทีนี้ก็มีเสียงคนวิ่งอย่างไว ผ่านหน้าห้องนอนกลับไปกลับมาอยู่หลายรอบ แล้วเสียงคนร้องไห้นั้น ก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเดินมาร้องไห้มาจากด้านหลังห้อง มาจนถึงบริเวณแถวหน้าห้องนอนของผมกับพี่ชาย ผมกับพี่ชายพากันกลัวจนร้องไห้ ได้แต่กอดกันแล้วพูดคุยกันว่า เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะกลับมาสักที สักพัก ผมก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น ผมกับพี่ชายก็ตกใจกันเป็นอย่างมาก ไม่กล้าเปิดประตูเลย จนได้ยินเสียงแม่เรียกพวกผม ว่าเปิดประตูให้หน่อย พวกผมรีบเปิดประตูห้องนอน แล้วรีบวิ่งฝ่าไปเปิดประตูหน้า พอเปิดออกมา เจอว่าเป็นแม่ของผม ผมก็รีบพากันไปกอดแขนแม่ไว้ แล้วผมก็ร้องไห้กันเลย จากนั้นแล้วแม่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น พอผมมองไปที่ประตูด้านหน้าห้อง ปรากฏว่า ยันที่ถูกแปะเอาไว้หน้าห้องนั้น ไม่รู้โดนลมพัดหลุดลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะยันนั้นไปกองอยู่พื้นข้างๆประตู ผมก็ได้เล่าให้แม่ฟังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม่ก็รอพ่อกลับมาตอนเที่ยงคืน แล้วแม่ก็ได้บอกพ่อถึงเรื่องทั้งหมดที่ผมเจอ จนรุ่งเช้า พ่อได้ไปพูดคุยกับเจ้าของห้องเช่า จนในที่สุด เจ้าของห้องเช่าจึงยอมบอกความจริงกับครอบครัวของผม ว่าก่อนหน้านี้นั้น เคยมีคนที่อยู่ก่อนหน้า เป็นผู้ชายสองคน กินเหล้าเมาแล้วเกิดทะเลาะกันเอง แล้วก็เอามีดแทงกันเสียชีวิตในห้อง เจ้าของห้องพักจึงเอาผ้ายันมาติดไว้ด้านหน้าประตู ตามความเชื่อว่าจะทำให้สิ่งไม่ดีไม่กล้าเข้าใกล้ หรือแสดงฤทธิ์ แต่เนื่องจากเจ้าของห้องเช่า เป็นคนไม่ค่อยเข้าศาสนาเท่าไหร่ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ไม่ได้มีการนำพระมาสวดในห้องแต่อย่างใด พ่อกับแม่ผมจึงขอย้ายออกจากห้องนั้นภายในวันนี้ เจ้าของห้องก็ได้ตกลงกันว่าจะให้ย้ายไปอยู่อีกโซน โดยให้พักฟรีหนึ่งเดือน เพื่อเป็นการชดเชยและรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งหลังจากที่ครอบครัวผมย้ายออกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของห้องพักให้คนอื่นมาอยู่ต่อ หรือจะจัดการกับห้องนั้นยังไงบ้างนะครับ สำหรับประสบการณ์หลอนๆใน อี พี นี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ